สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังมาดูรถพ่วง คันนี้รถขายส้มตำไก่ย่างนะครับ ส่วนนี้คือด้านหน้านะครับผม รถส้มตำไก่ย่างห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเล็กนะครับ มีเตาย่าง ส่วนนี้ก็คือด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นเตาย่างให้นะครับ มาดูในตัวรถนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้คือให้ชุดล้อแม็กนะครับ ยางใหม่โช้คใหม่ โช้คหนึ่งคู่นะครับ รถไก่ย่างไม่หนักมากนะครับ ใส่หนึ่งคู่ก็พอ ส่วนด้านท้ายเราก็จะเป็นเตาย่างให้นะครับ มีเตาย่างให้เรียบร้อยนะครับ ตะแกรงสแตนเลสนะครับ ยกออกได้นะครับ เวลาเขี่ยขี้เถ้านะครับ เรายกออกได้ เตาเราก็ยกออกได้นะครับ ส่วนนี้คือด้านในตัวรถนะครับ อุปกรณ์ลูกค้าก็เอามาด้วยนะครับ ผมจะได้ล็อกให้นะครับ ตำแหน่งโค้กอันนี้ลูกค้ายังไม่มานะครับ รอลูกค้ามาบอกว่า เอาไว้ช่วงไหน นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนด้านหน้านะครับ รถขายส้มตำไก่ย่าง ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับ เก็บของได้เยอะนะครับ ด้านล่าง ปูพื้นสแตนเลสให้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นรถ ไซส์เล็กนะครับ ขนาดพอดีนะครับ ส่วนตัวหลังคาเราก็จะมีชั้นเล็กๆให้นะครับ ไปวางของได้นะครับ ส่วนด้านท้ายเรามีกันสาดให้1ตัวนะครับ กันสาดก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ เวลาฝนตก จะได้กันเตาเราด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคันเล็กราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 12,900 นะครับ ราคาเริ่มต้น 12,900 ได้แบบนี้เลยนะครับ นี่คือราคาเริ่มต้น ชุดล้อแม็กตัวรถ มีเตาย่างให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะขายอะไรก็คือพร้อมขายนะครับในราคาเริ่มต้น ส่วนต่อเติมก็แล้วแต่เรานะครับถ้าไม่ต่อเติมก็จบในราคานี้เลย ต่อเติมคืออะไร ก็ลูกค้าถ้าไม่พอวางก็อาจจะมีปีกข้างนะครับปีกข้างเหมือนคล้ายๆกับรถก๋วยเตี๋ยวปีกพับได้นะครับไปวางถาด ชั้นใต้หลังคาเรามีให้1ตัว ส่วนลูกค้าไม่พอวางลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับ ชั้นยาวใต้หลังคามาถึงนี่เลยนะครับ กันสาดไม่พอก็สั่งเพิ่มได้นะครับ ส่วนในราคาเริ่มต้นผมให้1ตัวนะครับ1ข้างเลือกเอาว่าจะเอาข้างไหนก็ได้นะครับ รถห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ เสาก็เป็นเลสนะครับ ส่วนตัวด้านในก็ ยืนได้นะครับกว้างนะครับสะดวกเลย นะครับ ยืนตำส้มตำได้สะดวกเลยนะครับ นี่คือรถราคาเริ่มต้น 12,900 นะครับ พร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเอาแค่มอไซค์มานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ลูกค้าต้องใช้นะครับ เอามาให้ช่างแล้วบอกตำแหน่งช่างว่าจะ ล็อกไว้ช่วงไหนนะครับ ส่วนพื้นที่ว่างๆตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ล็อกถาดนะครับ หรือไม่ก็เอาถาดวางได้เลยนะครับ ย่างไก่แล้วก็วางตรงนี้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้น 12,900 นะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ พื้นที่ไม่พอลูกค้าสั่งเพิ่มได้ หรือไม่ก็สั่งคันใหญ่ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นคันใหญ่มันจะอยู่ที่ 13,900 นะครับ ต่างกัน 1,000 บาทนะครับ มันก็จะใหญ่กว่านี้ ข้างหน้าก็เป็นที่ห้องเป็นห้องเก็บของนะครับ ใส่ลังโฟมหมักไก่ของเราได้เลยนะครับ เป็นประตูปิดล็อกของได้นะครับ ปิดล็อกของได้ ดูภาพโดยรวมนะครับ ทรงรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผ้าใบกันสาดเลือกสีได้นะครับ อยากได้สีอะไร แต่สีน้ำเงินมันจะเย็นนะครับ ถ้าสีแดง ก็จะร้อนหน่อย แต่ก็สีไก่มันก็จะสวย แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ นี่คือรถขายส้มตำไก่ย่างนะครับ คันเล็กนะครับ ให้ชุดล้อแม็กโช้ค1คู่ กันสาด1ตัวพร้อมหลังคาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ มีเตาย่างให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่เหลือก็คือเป็นของลูกค้านะครับ รวมทั้งมอไซค์ด้วยนะครับ มอไซค์ก็เป็นของลูกค้านะครับ ผมทำแค่พ่วงอย่างเดียว ท่านใดสนใจก็ติดต่อโทรมาได้นะครับ หรือว่ากำลังมองหารถพ่วงนะครับ สไตล์นี้นะครับ ไก่ย่างส้มตำ หรือจะไก่ย่างอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือจะขายเป็นข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับได้หมดนะครับ ไก่ย่างส้มตำคันเล็กนะครับ ราคาเริ่มต้น 12,900 จบที่ราคานี้เลยนะครับถ้าลูกค้าไม่ต่อเติมอะไรเพิ่ม ได้แบบนี้ไปเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็โทรมาได้เลยนะครับ ดูแบบไปก่อนนะครับเรื่อยๆผมลงคลิปให้ดูตลอดนะครับอยากขายอะไรมีหมดนะครับ รถแต่ละคันก็จะแตกต่างกันไป แต่สำหรับตัวรถกับหลังคาก็คือสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าขายส้มตำเราก็จะมีเตาย่างให้เรียบร้อยนะครับ ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับไม่ใช่เหล็กนะครับ ตะแกรงย่างตัวนี้จะเป็นสแตนเลส อย่างนี้เลยนะครับ ยกได้เขี่ยขี้เถ้าได้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาติดต่อสอบถามเรื่องราคาได้นะครับ ราคาเริ่มต้น 12,900 นะครับ ไม่สนใจวันนี้วันหน้าลูกค้าจะสนใจก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการจะได้หากันเจอนะครับ เบอร์โทรก็ บันทึกไว้เลยก็ได้นะครับเบอร์โทรผม เผื่อสักวันลูกค้าออกจากงานหรือว่าคิดอยากจะขายของ ลองดูครับ ไม่ยากครับขายของ อยู่ที่เราแล้ว ฝีมือดีแค่ไหน ต้องลองวัดกันดูครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ ผมก็ลงไปไว้หลายคลิปอยู่นะครับอยากขายอย่างอื่นก็มีนะครับ เป็นคันนี้จะเป็นรถขายไก่ย่างส้มตำ ไก่ย่างส้มตำราคาเริ่มต้น 12,900 นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ